มาดูคู่ที่ 2 ของรายการครับน้องไอดี้กับลาน่าครับ เมื่อเช้าชั่งน้ำหนัก 112 ปอนด์เท่ากันส่วนสูง 169 ต่อ 159 นะครับ ห่างกัน 10 เซนอายุ 16 ต่ออายุ 31 ครับครึ่งต่อเกือบครึ่งครับ น้องไอดี้นั้น 26 ไฟต์ครับชนะ 19 แพ้ 7 ในขณะที่ลาน่านั้น 7 ไฟต์ครับชนะ 5 แพ้ 1 เสมอ 1 ครับ ลาน่านักชกจากออสเตรเลียนะครับ พักและฟิตซ้อมที่ค่ายมวยมิเชล gym ครับต้องบอกว่าเป็นมวยเข่านะครับ ในขณะที่น้องไอดี้นั้นเป็นนักชกจากจังหวัดพังงาครับ น้องไอดี้นี่ก็เป็น นักมวยที่เติบโตจากสนามมวยป่าตองแห่งนี้แหละครับ โอ้คู่แรกของรายการนั้นทำเอาแฟนมวยที่ติดตามชมนั้น ถึงกับช็อกแล้วครับโอ้โห นี่แหละครับมวยไทยประมาทเพียงเสี้ยววินาทีอย่างที่เอฟเตือนอยู่บ่อยๆนะครับ มั่นใจได้แต่อย่าย่ามใจครับ
ดั้งอาจจะมีปัญหาเลยพี่อ้น
โอ้โห
โอ้ไปดูเมื่อกี้น่ะ คือทางด้านมุมน้ำเงินน่ะจะทิ้งตัวอยู่แล้วครับโดนท้องตรงนั้นจะทิ้งตัวอยู่แล้วครับ
โอ้โห
ขอสักเปรี้ยงครับฟันศอก แล้วก็ได้ผลครับฟ้าผ่าเลยครับ <laughs> ต้องบอกว่า
โอ้โห
รถพระป่าคว่ำเลยครับ โอ้ สุดๆครับคู่แรกครับ
โอ้โห สุด สุดครับ ฝีมือของโปรเทอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ กับ แสนมือโปร แสนศักดา ลูกบอลใหญ่ครับ โอ้โหเล่นเอา แฟนมวยที่ลุ้นนี่ปวดหัวเลยครับ มือ เร็วใจเร็วนี่
โอ้โหครับ แล้วก่อนจะโดนได้น็อกนะทำท่าจะทิ้งตัวนะพี่อ้นนะโดนท้องตรงนั้นน่ะ ชุดนั้นโดนท้องนี่ แกทำท่าจะทิ้งตัวครับ แกขอศอกครั้งเดียวครับโป้งเดียวแล้วก็เห็นผลเลย
โอ้โห
นี่ครับจังหวะมวยเก๋านะครับ เอาละครับมาดูคู่ที่2ครับเป็นมวยหญิงในพิกัด112 ปอนด์ครับ นี่ดาวรุ่งฟอร์มสดครับน้องไอดี้ Kor.Charoensakครับจากจังหวัดพังงา เจอกับ สาวจากออสเตรเลียครับ ลาน่าซักลา ในพิกัด112 ปอนด์ครับ 16 ปีกับ 31 ปีพี่อ้น
เกือบรอบครับ นี่แหละครับมวยไทยอะไรก็เจอกันได้ครับ พิกัดตัวเท่ากันสูงต่ำดำขาวไม่เป็นไร
ครับ วัดกันที่น้ำหนักตัวนะครับ
น้องไอดี้นี่ต้องบอกว่าพิกัดเดียวกันนี่แกไม่ค่อยเสียเปรียบใครนะครับ
รูปร่างแก
เพราะรูปร่างดี
ก็ถือว่าปล่อยเวทมาเลยนะพี่อ้นนะ ระยะหลังแกก็ปล่อยเวทขึ้นมาครับ ตอนแรกช่วง ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็ต่อยแค่ประมาณ 103 104 ตอนนี้มา 112 นะครับ
ต้องบอกว่าเด็กกำลังโตแล้วครับ
ก็อย่าไปนั่นน้ำหนักดินะปล่อยขึ้นไป
โอ้โหเอาละครับจังหวะ ลาน่านี่ เมื่อเช้านี่ยืนยันว่าตัวนี้เป็นมวยเข่านะ
น่า แล้วก็นี่เปิดเกมตั้งแต่นาทีแรกเหมือนกันครับ
อยู่ที่การยืนระยะแล้วครับ น้องไอดี้นี่มีหมัดแย็บแล้วก็ลูกถีบที่ดีนะครับ
ลูกจับลูกล็อกอะไรดีหมดครับ
แต่อยู่ที่การยืนระยะนะครับ
ถูกต้องครับ
อยู่ที่ว่าปลายๆแล้วจะเป็นอย่างไร
เรี่ยวแรงเป็นอย่างไรครับระยะนี้พังงาฝนตกหนัก <laughs> ได้วิ่งบ้างหรือเปล่านี่มันมีปริศนาครับ
โอ้โห เอาละครับเริ่มแล้วครับลาน่า เริ่มพิสูจน์ให้รู้ว่าแหมตัวเขาเองนี่เป็นมวยเข่านะครับ
โอ้โหเดินชนเลยครับเดินชนเลยครับ อยู่ที่ว่าน้องไอดี้แหละครับตามอยู่ไม่อยู่ครับหมดยกก่อนครับ เอาละครับมาดูยกต่อไปจะเป็นยกที่2ครับ ยกแรกเนี่ยช่วงปลายๆนะ ลาน่าก็เริ่มมา อาศัยความแข็งแกร่งครับ เริ่มเดินเบียดเดินชน
เอาละครับเดินหน้าต่อครับลาน่า ขยับวางแข้งขวา น้อยดีพยายามจะถีบไว้แล้ววงในลาน่าตีด้วยขวาครับแล้วยัดด้วยซ้าย น้อยดีโอ้ยัดซ้ายคืนบ้างนะครับ
ดูแกเดินควบเข้าไปเลยพี่อ้น
น้อยดีพยายามกระแทกหมัดเย็บซ้ายครับ เย็บซ้ายแล้วถีบซ้าย ลาน่าเบียดเข้ามา น้อยดีวางแข้งขวา จังหวะดึงครับ แล้วเสียบ
นี่ต้องอาศัยแบบนี้ครับอาศัยรูปร่างครับ มีแทงมีคามีกันครับน้องไอดี้ครับ เพราะว่ามาเดินดีเหลือเกินครับลาน่า
โอ้โหซูเปอร์แมนพันแม่ทิ้งด้วยหมัดขวาน้องไอดีเสียบด้วยซ้ายแล้วปักด้วยศอกขวาครับลาน่า
นักชกจากออสเตรเลียครับเดินอย่างเดียวครับเชิงไม่สนชนอย่างเดียวครับโอ้โห การพี่ไลวันบอกมาเชือกไม่เอานะเชือกไม่เอา
โอ้โหนี่ครับซูเปอร์แมนพันแล้วก็เสียบด้วยเข่าขวาวงในขวางหน้าแล้วเสียบด้วยเข่าขวาครับโอ้โหเล่นงานน้องไอดี้สะดุ้งเลยครับ ลาน่ายังคงเดินต่อ
โอ้โหครับดุดันเหลือเกินครับต้องบอกว่าดุดันเหลือเกินครับ ลาน่าซาคล่าครับ สาวออสเตรเลีย นี่ประเภทเกาะติดคิดตังครับ
ขยับมาวางแข้งแล้วทิ้งด้วยหมัด ขวางหน้า ขวางได้โอ้แล้วปักด้วยศอกครับปักด้วยศอกขวาศอกขวา แล้วเสียบด้วยเข่า ระฆังช่วยครับ
เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับนี่ครับซุปเปอร์แมนพันครับ กระโดดต่อย พยายามจะ คืนด้วยครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับ จังหวะ นี่ ลูกฮิตครับซุปเปอร์แมนพันครับแล้วก็ยัดไส้ครับโอ้โห หลังจากนั้นก็ไล่บทไล่บี้เลยครับ มาแล้วครับสารพัดอาวุธครับ ยำใหญ่ครับ
เอาละครับเดินทางสู่ยกที่3นะครับ น้องไอดี้ Kor.Charoensakครับกับลาน่า นักชกจากออสเตรเลียครับมาช่วงปลายยกนี่ต้องบอกว่า ผลพลิก บีบมะนาวใส่ยำใหญ่เลยครับ
<laughs> โอ้โหดุดันเหลือเกินครับ ลาน่าซักล่าครับ สาวออสเตรเลียครับ31ยังแจ๋วครับยังมีเวลาครับน้องไอดี้ครับ ต้องหาจุดเปลี่ยนเกมให้เจอครับ
โอ้โหเอาละครับพยายามจะเสียบซ้ายเสียบขวาครับแต่โอ้โหดูลาน่าครับ แกกดคอลงมาเลยครับ สูงๆยาวๆเจอ รูปร่างเล็กกว่ากดคออย่างนี้นี่โอ้โหเอาละครับพยายามจะเสริมด้วยหมัดกับน้องไอดี้และถีบไป ลาน่ากระโดดซุปเปอร์แมนพันแล้วเสียบด้วยเข่า
พยายามจะไม่ให้เข้าถึงตัวครับ เจอแข้งขวา โอ้โหครับดุดันเหลือเกินครับ จิ้มลำตัวครับ
แกสูงแกยาวนะครับน้องไอดี้แต่ไม่ได้สร้างความลำบากให้กับคู่ต่อสู้เลยครับดูครับโอ้โหเจอหมัดขวาแล้วปักด้วยศอกซ้ายเสียบด้วยเข่าขวาครับ เจอไปหนึ่งนับเลยครับ
มาแล้วของแกยัดไส้ตลอดครับ
โอ้โห
เอาละครับ จบไม่จบครับยกนี้ครับ ดุดันเหลือเกินครับต้องบอกว่าดุดันเหลือเกิน
โอ้โหศอกขวาแล้วเสียบด้วยเข่าขวาครับมาเป็นชุดเลยครับ เสียบซ้ายเสียบขวา
โอ้โหครับนับที่2ครับ
รอดไม่รอดครับ เวลายังเหลือนะครับลาน่าเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัด เล่นงานบริเวณลำตัวมาเป็นชุดแล้วครับ
พยายามจะแยบครับเจอเสียบโอ้โหชุดนี้ครับ
โอ้โห
จบข่าวครับ
เรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวเรามีภาพช้าๆให้ดูนะครับจุดเกิดเหตุเป็นอย่างไร ลาน่าเข้ามาขอโทษขอโพยครับ นี่ครับจังหวะต่อยหมัดแล้วเสียบด้วยเข่าปักด้วยศอกครับลาน่าจังหวะขวางหน้าแล้วปักด้วยศอกซ้ายเสียบด้วยเข่าขวาครับ นับแรกนะครับ นับที่สองนี่ครับเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยขวา โอ้ร่วงเหมือนหงปีกหักเลยครับ หมดทรงเลยครับแล้วเสียบด้วยซ้ายโอ้โหยัดเข้ามาเนื้อๆเลยครับ ปิดเกมเลยครับ
By the way of knockout of the winner, blue corner, Lana Sakla, Australia.